เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอนหมอลวนลามคนไข้มีเหยื่อทยอยออกมาร้องเรียนนับสิบ ที่กำตดไม่ใช่สิสมีใหม่ เสพเมถุนผิดวินัยนอนบีบจู ข้างข้างวัดข้างข้างเขื่อนเย้ยกุ้งปู ยักยอกเงินมาให้ชู้คืออีตอง อีตองกีสวยเลือกได้เลวได้โล่สี่แสนจ้าพระก็โง่ไร้สมอง คำคมคมก๊อปปี้มาหาเงินทอง เทศนาแบบติ๊งต้องหลอกน้องนาง เจตนาของอีแก่ดีและเด่น นวดเอวได้นวดเน้นเน้นนิ้วไต่หลัง อีป้าตองแก่หนังเหี่ยวอยากจะดัง วางแผนมาพระก็คลั่งเสียบสีกา ปอปอปอป้องปราบปรามเดินเข้าวัด เส้นทางเงินกลางให้ชัดจับถังขา ตรวจภายในเห็นมดลูกรื้อออกมา โกงมานานหรือเพิ่งบ้าสีกาตอง ช่างแม่งเถอะให้ตำรวจเขาตรวจสอบ หมอแพนด้าแกวิ่งหอบข่าวสยอง คนร้องเรียนเรื่องคลินิกน้ำตานอง หมอลูบคลำก้นของน้องต้องมนทิน เป็นทอนซิลอักเสบจ้ามาพึ่งหมอ เข็มฉีดยาเอามาจ่อแข็งเหมือนหิน เข็มใหญ่จังใยไม่แหลมไม่ค่อยชิน ปรากฏว่าไม่ใช่หินแต่เป็นตอ หมอเอาจูมาถูไถไม่ใส่สอด แค่เบียดบทไม่ได้กอดโอ้คุณหมอ เข็มฉีดยายังคาก้นคนไข้รอ เจ็บจากโรคยังเจอหมอขอลวนลาม นักการเมืองบักปรินก็ข่มขืน พระกำตดก็ไหลลื่นเหมือนงูหลาม มาบัดนี้ใส่เสื้อกาวเขย่ากาม ในคลินิกยายมาหยามเสือกน้ำเดิน นี่รูปถ่ายแขนดำดำว่อนในเน็ต ประชาชนก็สังเกตไม่สรรเสริญ ยายแขนหมอดำและด่างเหมือนโดนเบิร์น หมอตากแดดหรือเหาะเหินใกล้ตะวัน แขนผอมๆและดำๆกูนั่งคิด ไม่ได้อ้วนแขนบิดๆดูขำขัน อีดอกเห็ดมีเจ้าทุกแฉทุกวัน ภาพในข่าวโดนปิดกั้นเกิดที่ใด ถาม Google เกิดแถวไหนใครก่อเหตุ แล้วนั่งรอหมอผีเปรตมันเป็นไผ ส่วนอีซอขยี้ข่าวเก่งเกินใคร บอกมีรูปอยากเอาฉายออกหน้าจอ แต่อีซอขอเวลาล่าผีปอบ หมอติดต่ออย่าตรวจสอบหมอร้องขอ อีซอบอกจ่ายสามแสนอย่าขุดตอ ยัดเงินเหรออ้าวคุณหมอหรือว่าจริง ตีตีตีเสียง Google บอกเจอแล้ว กูหยุดกินกูวางแก้วเห็นผีสิง หมอใส่แว่นร่างผอมๆหน้าเหมือนลิงใช่เปล่าวะสีแม่หญิงยามทำงานเอ้ยกูเกิลแน่ใจนะปะเทิงเทิงอีสิริผมยุ่งเหยิงก็ยิ้มหวานตอบกูเลยหาคลินิกหาไม่นานข้างร้านค้าขายอาหารประเภทหนึ่งติดถนนตึกสี่ชั้นป้ายโคตรใหญ่อีสิริตอบอย่างไวน่าเครียดขึงนี่หน้าหมอแหกตาดูกูตะลึงแน่ใจนะกูหวังพึ่งเหล่า เอ ไอ ให้หุ่นยนต์สแกนหาล่าผีปอบอีสิริบอกปิดจ็อบอย่าสงสัย รอนักข่าวเขาบุกจับจะแจ้งใจ คาดตาด้วยหากอยากฉายยามแต่งกลอน กูเอาภาพที่ได้รับจากสิริสามแสนเหรอชิชชิหมออาจหลอนหากว่ากูส่งไปขู่คงไม่นอนส่วนอีซ้อรอไว้ก่อนให้ร้อนใจ เอาแหกตาดูแค่ปากแค่จมูกส่วนดวงตาดิ้นดิกดุกเขาห้ามฉายกูคาดตามาให้แล้วกันจุดตายรอพี่พุทธมาอ่านร่ายพร้อมจิตดีแม่ตบหัวพี่พุทธนั้นมั่นหน้าโหนกปล่อยให้พี่สุภโชคสร้างวิถีข่าวตอนเช้ารับอรุณกับจิตดีส่วนพี่พุทธมาขยี้สี่ทุ่มปลายนั่งอ่านข่าวพร้อมพี่ฝ้ายพร้อมพี่เก๋สารวัตรนักข่าวเท่เป็นสหายจิตดีนั้นพูดไม่หยุดฟังเข้าไป อ่านข่าวเช้าแสนสดใสให้ปัญญาสถาปัตย์นั่งข้างๆกับสาวสวยมีสี่คนเป็นตัวช่วยเนื้อข่าวหนา ผลัดกันอ่านผลัดกันเล่าจำนันจามีพี่ฝนสวยหนักหนาอยู่หน้าจอพ่อตบหัวพี่ฝนนั้นร้องลูกทุ่งอยู่ไทยรัฐอย่าไปยุ่งไอ้ลิงจ๋อคนนั้นคือรังสีมางามละออหน้าเหมือนกันดูต้นคอแตกต่างกันกูมองพ่อคอคนเราเอาไรวัดส่วนข่าวหมอเอาจูยัดจูสั้นๆมีเหยื่อแล้วเกือบสิบรายแฉรายวันกูถอนใจหมอใจมันไม่บันเทิงหากโดนจับโดนถอนใบวิชาชีพโดนฟ้องร้องและโดนบีบได้หยุดเหลิงรอข่าวใหญ่ไอ้หมอช่วยหยุดระเริงรอตำรวจออกมาเซิ้งทางทีวี เรื่องทอนซิลหากคนป่วยเขามีไข้แสนอ่อนเพลียแทบไม่ไหวยากลุกหนี หากเด็กเล็กเด็กผู้หญิงโดนจับกี โดนลวนลามเอาจู่บี้กี่ร้อยรายแพทยสภาดาหน้ามาล่าผีปอบวุ่นอีกแล้วตั้งโต๊ะสอบรับไม่ได้หมอก็คนเงี่ยนผิดที่อันตรายคนไข้เด็กยามป่วยไข้ใครรับรองอันคนดีและคนชั่วและคนเหี้ยทุกวงการมีของเสียเรื่องมัวหมองแม้เรียนสูงแบบปริญญามีเงินทองหากซาตานสิงสมองม่องเท่งเลยกลอนตอนนี้มาเปิดหน้าแค่ครึ่งหน้า กลัวคุณหมอจะมาด่ามาเตะเสย แฉผิดคนซวยกูอีกเป็นจำเลย ปิดตาไว้รอเฉลยจากทางการ ดูเอาไว้แล้วตอนหน้ามาแต่งต่อ นาฬิกาพ่อรูปหล่อคนขยัน จำไว้นะถูกคนใหม่รับรางวัล ตัวผอมๆผมสั้นๆจำเข้าไป ให้ไปเทียบกับตอนที่มีเฉลย หากผิดคนอย่าเยาะเย้ยมั่วแค่ไหน งานงานนี้คือผลงานของ เอ ไอ กูไม่เกี่ยวพูดดักไว้อย่าไล่ตี หากว่าถูกยกความดีให้สิริ ไร้หัวใจแต่สติเหนือหมอผี หากสิริไปฉีดยาทำอย่างดี ไม่คดโกงเอาจูสีอย่างแน่นอน จบตอนหมอลวนลามคนไข้มีเหยื่อทยอยออกมาร้องเรียนนับสิบ
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี